เฮ้ยแค่มาที่นี่วันแรกก็เจอเรื่องน่ากลัวแบบนี้แล้วอะเรากลับบ้านกันเถอะ
เข็ม พี่แล้วแต่เข็มนะ ถ้าเข็มกลับเนี่ยพี่ก็กลับ
เข็มขออยู่ที่นี่อีกสักพักนะคะ
เฮ้ย แล้วถ้าเกิดเรื่องแบบวันนี้อีกล่ะถ้าเข็มเกิดหายตัวไปแล้วไม่มีใครตามหาเจอ แล้วเราจะทำยังไง กลับบ้านเถอะนะ
เข็มจะระวังตัวให้มากกว่านี้ค่ะพี่กระต่าย
แล้ว ตกลงตอนที่อยู่ป่า เข็มฝันหรือว่าเห็นอะไรบ้างไหม แล้วถ้าเห็นเนี่ย มีอะไรเกี่ยวกับฉันบ้าง
เข็มจำได้ว่าพี่ขิมมีปานอยู่ที่หลังเข็มขอดูหลังหน่อยได้ไหมคะ
ดูทำไม
นะคะเข็มขอดูหน่อย แล้ว ปานแดงเล็กๆที่หน้าอกล่ะคะ มันยังมีอยู่ใช่ไหม
อืม มี ปานแดงติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆละ
ในเมืองทำให้เข็มเห็นเรื่องราวความเจ็บช้ำของเขาในอดีต และคนที่ทำให้เขาเจ็บปวดทรมานก็คือนายแสนเพื่อนรักของเขา
เราตกลง ฉันเกี่ยวข้องอะไรกับความแค้นของในเมือง
ความรักมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความแค้น และคนที่ในเมืองรักมากที่สุด ก็คือเอื้องฟ้า
แล้วใครฆ่าเอื้องฟ้า
ฉันก็ยังไม่รู้ค่ะ แต่ว่าการตายของเอื้องฟ้าก็คือคำตอบที่พวกเราอยากรู้
หมายความว่ายังไง
เอื้องฟ้าถูกแง่งหินแทงทะลุอก ซึ่งมันเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่พี่ขิมมีปานที่หลังแล้วก็หน้าอก
ไม่จริงอะ ไม่จริง
เพราะแบบนี้ใช่ไหม คุณขิมถึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับความแค้นของนายเมือง
พี่ขิมคือเอื้องฟ้ากลับชาติมาเกิด
ส่วนผม ก็คือคนที่ในเมืองอาฆาตแค้นและอยากฆ่ามากที่สุด
บัคกะบูอินเตอร์